สวัสดีครับทุกท่านแล้ววันนี้ผมโค้ชก๊อตแอดมินจากทางด้านของ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะ วันนี้จะมาพูดถึง 2 กีฬาที่ยิ่งใหญ่มากๆเช่นกันฮะ แล้วเราจะเอามารวมกันนั่นก็คือ Basketball แล้วก็ฟุตบอลนั่นเองในหัวข้อที่ว่าผู้เล่นคนไหนนะครับเชียร์ทีมอะไรหลายๆคนผมว่าอาจจะไม่เคยรู้นะ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ซึ่งผมต้องขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะ ข้อแม้ก็คือไอคนที่กำกวมกำกวมอ่ะผมจะไม่เอามาเนาะก็จะเอามาแค่คนที่รู้สึกว่าชัวร์จริงๆแล้วนั่นแหละครับ ถึงจะเอามาเล่าในคลิปนี้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กด sub ให้ถึง 10,000 เร็วๆเนาะรวมถึงช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย มาถึงคนแรกครับนั่นก็คือพี่เบิ้มของวงการกีฬารวมถึงวงการของ NBA ทางด้านของป๋าเจมส์นั่นเองครับ อย่างที่เราทุกคนรู้แหละว่าเฮ้ยป๋าเจมส์เนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับ liverpool อยู่ใช่ไหมแล้วก็ไม่แปลกใจเลยครับที่แกจะเชียร์ liverpool นะซึ่งในข้อความหรือบทความเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าแกเนี่ยรักทีมนี้หรือไม่นะ แต่ผมก็คาดเดาได้แหละว่าการที่แกลงทุนไปก็พร้อมใจที่จะเชียร์อยู่แล้วนึกภาพออกไหมเพราะว่าแกเป็นหุ้นส่วนถึง 2% นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เลบรอนไปเป็นหุ้นส่วนประมาณ 2% เนี่ยเขาได้กำไรเท่าไหร่ ได้ส่วนแบ่งมาเท่าไหร่นะครับ คือถ้าย้อนกลับไปในปี 2011 เนี่ย ทางด้านของ lebron james ครับ ได้เงินจากการที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยประมาณ 4.7 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เอ้ย ไม่ใช่ 4.7 ล้านปอนด์ โอ้โห 4.7 ล้านปอนด์เลยเหรอตอนแรกอะผมนึกว่า เฮ้ย มันเป็นดอลลาร์ ไม่ใช่นะครับ มันคือปอนด์เนาะ ทีนี้ผ่านกาลเวลาอะไรไปเรื่อยใช่ป่ะ ค่าเงินต่างๆมันก็สูงมากขึ้น รวมถึงสถานะของ liverpool ในการตลาดมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ทางด้านเลบรอนเนี่ยปีน่าจะเป็นปี 2020 นะ ทางด้านเลบรอนจาก 4.7 ล้านปอนด์เนี่ยกลายเป็นว่าปีที่แล้วนะครับได้ไปถึง 37 ล้านปอนด์ โอ้ 37 ล้านปอนด์นี่ซื้อนักเตะดังๆคนหนึ่งได้เลยนะฮะ รวมถึงข่าวล่าสุดที่พี่โดจากผมเนี่ยจะไปจากยูเว่แล้วก็ไปซบแมนซิตี้เป็นเรื่องที่ ปวดร้าวใจมากจริงๆนะฮะ ก็คือเอาจริงเงินระดับนี้ก็คือสามารถซื้อพี่โดในยุคปัจจุบันได้ คิดแค่นั้นแล้วกันนะครับ ก็โอเคแหละคนแรกก็เราเห็นชัดเจนอยู่แล้ว นั่นก็คือ lebron james ที่เชียร์ liverpool นะฮะ แล้วก็มาถึงคนที่2นะครับนั่นก็คือทางด้านของจอชฮาร์ตนั่นเองครับที่เป็นแฟนเชลซีเนี่ยแหละซึ่งเขาก็ support เชลซีในหลายๆครั้งนะฮะรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบสเปอร์ด้วยเช่นกัน การที่แกชอบเชลซีเนี่ยก็มีครั้งหนึ่งเหมือนกันครับที่แกเคยไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะแล้วก็ไปแลกเสื้อกับทางด้านของคริสเตียนพูลิซิชครับที่เป็นนักบอลของสหรัฐอเมริกาเนาะทีนี้ไอการที่ แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่านอร์ทลอนดอนนี่มันเป็นอะไรที่เข้มข้นถูกป่ะทางด้านของอาร์เซนอลก็จะไม่ถูกกับสเปอร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางด้านของเชลซีผมคิดว่าก็อาจจะไม่ถูกกับสเปอร์ด้วยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะแต่ก็รู้แหละว่าภายในนอร์ทลอนดอนเนี่ยนี่มันข้นคลักมากนะว่าแต่ละทีมเฮ้ยกูไม่ถูกกับมึงกูไม่ถูกกับมึงแต่ถ้าว่าทางด้านจอชฮาร์ตเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยฮะเพราะว่าการที่เขาเป็นแฟนเชลซีใช่ไหมแต่ว่าเขาก็เคยไปโพสต์รูปที่อยู่ที่สนามของสเปอร์ด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็เหมือนอารมณ์ว่าโพสต์เชียร์ว่าเอ้ยสเปอร์เอาหน่อยนะนายอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังมีข่าวยืนยันแหละครับว่าความรักที่ทางด้านจอชฮาร์ตให้กับเชลซีเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าการที่แกจะเปลี่ยนมาเชียร์สเปอร์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันฮะ พอพูดถึงนอร์ทลอนดอนเนี่ยอีกคนหนึ่งที่เข้าข่ายว่าเชียร์ทีมในพื้นที่นอร์ทลอนดอนของอังกฤษเนี่ยนะครับก็คือทางด้านของสตีฟเนชที่เชียร์ตราไก่เดือยทองนั่นเองนะครับอย่างทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เนาะซึ่งทางด้านของเนชเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีหุ้นส่วนกับทางด้านของสเปนนะทางด้านของมาริโอกานะครับถ้าใครรู้จักเนาะแล้วก็ทีเนี้ยแต่ถ้าถามว่าแกเป็นแฟนทีมอะไรจริงๆก็ต้องบอกเลยครับว่าแกเชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเพราะว่าทางพ่อของเขาเนี่ยแหละที่เป็นเหมือนสายเลือดแล้วก็ร่วมเชียร์มาด้วยกันใช่ปะเพราะว่าทางพ่อของเขาก็คือเกิดที่ท็อตแนมด้วยเลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่แกจะรู้สึกว่าผูกพันกับทีมนี้มากๆแล้วถ้าใครจำได้หรือว่าใครติดตามสตีฟเนชอยู่เนี่ยในตอนที่ปี 2019 ครับทางด้านของลูคัสมูรานะที่ยิงใส่ในรอบรองเนี่ยที่ตอนเจออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมใช่ปะแล้วสามารถเข้าไปในแชมเปี้ยนลีก final ได้เนี่ยก็คือมีสื่ออย่าง Bleacher Report ก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าทางด้านสตีฟเนชเนี่ยคือน้ำตาไหลเลยนะเว้ยคือร้องไห้แล้วก็ยินดีกับทีมมากๆครับที่สามารถเข้าไปรอบชิงแชมเปี้ยนลีกได้ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันเป็นถ้วยที่ทุกทีมในยุโรปหวังที่จะได้ครอบครองแล้วการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งได้เป็นส่วนร่วมเชียร์กับทีมนั้นเนี่ยมันน่าจะมีความสุขมากๆเลยทีเดียวครับ มาถึงคนถัดมาครับซึ่งก็ยังอยู่ที่นอร์ทลอนดอนเหมือนเดิมนะไม่รู้ว่าทางด้านของผู้เล่น NBA มีอะไรกับพื้นที่ตรงนี้ของอังกฤษหรือเปล่านะครับซึ่งทางด้านยานิสเนี่ยแหละครับคือแฟนตัวยงของอาร์เซนอลมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับเพราะว่าทางด้านยานิสเนี่ยจริงๆแล้วแกเล่นฟุตบอลมาก่อนที่จะมาเล่น Basketball อีกนะครับแล้วในสมัยนั้นเนี่ยนะครับคือแกก็ยังเชียร์อาร์เซนอลอยู่ถ้าใครจำได้ในตอนนั้นอาร์เซนอลคือยุคไร้พ่ายนะฮะรวมถึงโหดมากๆไม่ว่าจะเป็นเทอรี่อองรีใช่ไหมถ้าผมจำผิดขออภัยนะโรแบร์ปีแรสอะไรอย่างเงี้ยคือโอ้โหสุดยอดฮะสุดยอดในยุคสมัยนั้นใช่ไหมทีนี้พอ แกโตขึ้นมาหน่อยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแกจะเป็น supporter ของ Paris Saint-Germain หรือว่า PSG นั่นเองนะฮะ เพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยแกก็เล่นเกมฟีฟ่าใช่ไหมแกก็บอกว่า เฮ้ย ทีมที่ผมเลือกอ่ะคือ PSG นั่นแหละ รวมถึงต่อจากนั้นเนี่ยแกก็ได้ไปพบเจอซูเปอร์สตาร์ของโลกวงการฟุตบอลนะครับ อย่างเนย์มาร์หรือว่าคิลิอันเอ็มบัปเป้รวมถึงทางด้านมาควินยอสด้วยนั่นเองนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะเพราะว่าก็บอกไม่ได้หรอกเนาะว่าแกจะเปลี่ยนไปเชียร์ PSG นะฮะ แต่ว่าเอาง่ายๆแหละคือแกก็ยังเชียร์อาร์เซนอลอยู่เหมือนเดิม รวมถึงช่วย support PSG ไปในตัวด้วย ก็อันนี้ก็คือเรื่องราวเนาะของทางด้านยานิส อเนโตคุมโปครับที่เรียกได้ว่ามีความสุขในการเล่นบอลด้วย แต่ว่าก็มาเอาดีทางเล่นบาส แล้วแกก็ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้เนาะแล้วมาถึงสาวกของปืนใหญ่อีกคนครับ นั่นก็คือถึงคาร์เมโลแอนโทนีนั่นเองเนาะที่แกเนี่ยคือเลือดอาร์เซนอล 100%ครับ ภายในปี 2015 นะ แกก็เคยบอกว่าเขาเนี่ยแหละครับ คือ Gooner ตัวจริง รวมถึงตอนนั้นเนี่ยนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าทางด้านของอเล็กซิสซานเชสแล้วก็เมซุตโอซิลน่าจะเล่นอยู่ในปี 2015 ด้วย เพราะว่าเขาก็ได้ไปเจอกับทางด้านคาร์เมโลแอนโทนีด้วยนะครับ แล้วยิ่งมีเรื่องตอกย้ำเข้าไปใหญ่ครับ ในปี 2019 เนาะที่มันมีรายการใน YouTube ชื่อว่า Hoodie SCN เนี่ยแหละ ซึ่งทางด้านของ Rob Holding ครับ Defender ปราการหลังตัวกลางเนี่ยของทางด้านอาร์เซนอลก็น่าจะได้ออกรายการด้วยเช่นกันฮะ ออกรายการร่วมกับทางด้านคาร์เมโลแอนโทนีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ยืนยันได้ชัดเจนครับว่าทางด้านของคาร์เมโลแอนโทนีคือ Gooner หรือว่าสาวกปืนใหญ่โดยแท้จริงนั่นเอง เราข้ามฟากมาถึงสเปนกันบ้างครับ เราพอนึกถึงคนสมัยนี้เราก็เฮ้ยนักบาสสมัยนี้ใครคือสเปนวะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่มันกระทบจิตใจมากเลยก็คือ เฮ้ย luka doncic ไง luka doncic เคยเล่นให้กับเรอัลมาดริดและใช่ครับ แกก็คือแฟนบอลของเรอัลมาดริดเช่นกัน คือในการที่เรอัลมาดริดกับ Basketball เนี่ยแล้วก็เรอัลมาดริดกับฟุตบอลเนี่ย คือต้องบอกว่าเขาซ้อมในสถานที่ที่น่าจะเป็นเวิร์กเดียวกันนะ ตามที่ทางด้านของ planetbasketball.net ได้บอกมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติครับที่บางทีเนี่ยก็จะเจอกับผู้เล่นเรอัลมาดริดบ้าง หรือว่าอะไรต่างๆก็ตาม รวมถึงในที่เขาบอกเนี่ยนะครับ ก็คือทางด้านลูก้าก็มีการฝึก skill ของ ฟุตบอลบางครั้งร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะประมาณนั้นที่อยู่ที่เรอัลมาดริดฮะรวมถึงการที่ทางด้านของลูก้าโมดริชเนี่ยได้รางวัลบัลลงดอร์ไปใช่ไหมทางด้านของลูก้าเนี่ยก็เคยไปพบปะแล้วก็พูดคุยด้วยเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นมันเลยไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมทางด้านของลูก้าเนี่ยถึงชอบทางด้านของเรอัลมาดริดสำหรับทีมฟุตบอล แล้วก็แกก็เคยไปมาดริดสเตเดียมอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ ก็คงสรุปได้ชัดเจนนะว่าโตแล้วก็เล่นมาที่สเปนในทีมของ Basketball แล้วอยู่ในเมืองนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยจริงๆครับ เราก็มาถึงคนสุดท้ายนะครับ เป็นขวัญใจของผมเอง แล้วก็ยิ่งไม่แปลกใจเลยนะ ที่ทางด้านของพาวกาซอลเนี่ยจะชอบทางด้านของ FC Barcelona นะครับ เพราะว่าทางด้านของพาวกาซอลเนี่ยเป็นคนสเปน แล้วก็ได้เติบโตขึ้นมาที่บาร์เซโลนานะ เป็นเมืองเกิดของแกเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเท่าไหร่เลยนะ แล้วรวมถึงทางด้านของเขาเองเนี่ยรวมถึงทางด้านมาร์กาซอลก็เคยเล่นให้กับ FC Barcelona เหมือนกันตอนที่ยังเป็นเด็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับมันเลยยิ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทางด้านของพอลกาซอลจะชอบทางด้านของ FC Barcelona รวมถึงทางด้านพอลกาซอลเนี่ยก็ยังชอบทางด้านของลีโอเนลเมสซี่อีกด้วยฮะ แล้วเนี่ยแหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหามาเนาะว่าเฮ้ยนักบาส NBA ดังๆเนี่ยเขาชอบใครกันบ้างนะในทีมฟุตบอล ก็วันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบเรื่องราวที่ผมนำมาเสนอก็สามารถพิมพ์บอกมาได้นะ คอมเมนต์บอกมาได้รวมถึงช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วย ยิ่งถ้ารีบกด sub ให้ถึง 10,000 กันเร็วๆเนี่ย ผมจะขอขอบคุณมากๆเลย และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ